สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รายการผู้พันพาเที่ยว วันนี้ผมปั่นไปด้วยพาชิมไปด้วยนะครับ ร้านนี้เคยพามาเมื่อประมาณสักหนึ่งปีเกือบสองปีละ ช่วงที่โควิด เริ่มซานะครับ ชื่อร้าน Sweet Garden นะครับ บรรยากาศน่ารักนะครับ แล้วก็ สดชื่นไปด้วยร่มไม้นะครับ ก็สไตล์ร้านก็จะเป็นแบบสไตล์แบบ English Garden นะครับ ก็บรรยากาศก็น่ารักนะครับ สำหรับท่านที่ชอบมาทานเรื่องของ ขนมเค้กและขนมขบเคี้ยวนะครับ บรรยากาศของร้านนะครับ น่านั่ง ผมมาใกล้ร้านจะปิดละ ร้านปิดประมาณห้าโมงเย็นหรือ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ก็มีขนม เป็นพวกขนมเค้ก อันนี้เป็นพวกโฮมเมดนะครับ ร้านทำเอง นะครับ บรรยากาศดี ก็เคยแนะนำไปนะครับว่าถ้าจะมาทานขนมหรือของว่าง ก็แวะมาทานได้นะครับ เป็นร้านที่เคยแนะนำไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็พามาดูบรรยากาศเดิมๆอีกนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวก็พาไปเที่ยวหลายๆที่นะครับ วันนี้พาไปปั่นจักรยานแล้วก็ออกมาเส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นวงแหวน สมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี หรือเรียกกันว่าวงแหวนสองนะครับ ทางหลวงหมายเลขหนึ่ง สองหนึ่งเชื่อมต่อกันนะครับ เป็นถนนที่ จะพาไปสู่ตลาดรวมโชคนะครับ ถ้ามาจากศูนย์ราชการเชียงใหม่ก็จะถึงตลาดรวมโชคนะครับ บรรยากาศก็ดีอยู่ซ้ายมือนะครับ อยู่ซ้ายมือ เยื้องๆกับ ร้านอาหารเรือนแพ นะครับ ทางไปศูนย์ราชการหรือถนน สมโภชเจ็ดร้อยปีเชียงใหม่นะครับ ก็ดูบรรยากาศของร้านนะครับ ผมมาค่อนข้างเย็นก็อาจจะคนไม่เยอะนะครับ ก็พามาเที่ยวแล้วก็มาดูนะครับ สถานที่สำหรับท่านที่ชอบทาน ผมเคยพาไปร้านชื่อร้าน Love at First Bite นะครับ อันนั้นก็เป็นสไตล์แบบร้านขาย กาแฟแล้วก็ขายขนมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นร้าน ขายกาแฟขายขนมแล้วมีก็มี อาหารเป็นแบบจานด้วยนะครับ เป็นชุดเป็นจาน เป็นอาหารทั้งอาหาร สไตล์ของครัวไทยแล้วก็ครัวฝรั่งด้วยนะครับ ก็มาเที่ยวกันนะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวก็จะพาไปเที่ยวหลายๆที่นะครับ ไม่ให้ซ้ำกันนะครับ สวัสดีครับ